มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการประชาสัมพันธ์เรื่อง กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพลตรีนันทวุฒินินนนท์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค ห้า พร้อมด้วยพันเอกรณฤทธิ์หวัดสูงเนิน ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับ ดร.สุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมคณะ และร่วมเดินทางโดยอากาศยานฮอ อี ซี เจ็ดสองห้า ฝูงบิน สองสามเจ็ด บินตรวจการทางอากาศ พื้นที่ห้วยลำน้ำเค็ม แก่งย่าโล้น กุดอ้ายลาย ห้วยขุนดิน ตามโครงการขุดลอกคลองระบาย ดี ห้า ตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม และตรวจพื้นที่ทางอากาศตามโครงการวันแมปในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผมจ่าสิบเอกพัฒนาพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานครับ